ก็ตอนนี้อยู่ที่เอ่อสตอกโฮล์มแล้วนะฮะ นี่ไม่บอกเลยนะ ขอใหม่รอบนึง ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะครับ เมืองเบอร์ลิน ก็ผมเนี่ยตอนนี้กำลังจะจัดทริปนะครับ ไปเที่ยว ประเทศแถบสแกนดิเนเวียนะครับนั่นก็คือนอร์เวย์ สวีเดน แล้วก็เดนมาร์กนะครับ ไปทริปนี้นะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ ผมได้พา ผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกไปกับผมด้วยนะครับ นั่นก็คือใครฮะเดี๋ยวผมพาไปดู คุณแม่ของผมเองนะครับ คุณแม่ก็ไม่ได้มาเยี่ยมผมที่ประเทศเยอรมันนะครับ ก็โอกาสนี้ก็พาคุณแม่ไปเที่ยวหน่อยก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวยังไงนะครับ ก็อาจจะสนุกยังไง แล้วก็ เมืองสวยขนาดไหน แล้วก็มีที่เที่ยวอะไรบ้าง เดี๋ยวผมพาไป ดูกันนะครับ ไป สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่เอ่อถึงสตอกโฮล์มแล้วนะครับผมเมืองสวีเดนนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องนั่งจาก <laughs> นั่งจากสนามบินอาร์ลันดานะครับ เพื่อเข้าตัวเมืองสตอกโฮล์มนะฮะ นั่ง อาร์ลันดาเอ็กซ์เพรสนะครับผม ก็คือนั่งก็เป็นรถไฟของสนามบินนะฮะ ส่งเราไปถึงตัวเมืองเลย เดี๋ยวเราก็จะไป เอ่อเข้าเมืองต่อนะครับ ไปครับ จ้าเอ๋โบกมือหน่อยจ้ะ โอ้ สวัสดีครับ <laughs> แม่รู้ป่ะเมื่อวานผมนอนไม่หลับเลยนะ ถามสิว่าทำไม
ทำไมอ่ะ
ตื่นเต้น อยากได้ออกมาเที่ยวกับแม่
น่ารักจัง <laughs> แม่หลับสบายมากเลย
ก็ตอนนี้อยู่ที่เอ่อสตอกโฮล์มแล้วนะฮะ นี่ เอ่อ ก็เมืองก็ ดูสวยแล้วก็สะอาดมากนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดิน ไปที่เอ่อโรงแรมที่จองเอาไว้นะครับ ก็ พอวางเสร็จ ก็จะไปเที่ยวกับคุณแม่ต่อในเมืองนะฮะ อ้าวแม่หาย แม่ แม่หาย หาแม่ก่อน หายไปไหนมาแม่ หายไปเมื่อกี้หันมาหายไปไหนไม่รู้
ชอบมากเลยอ่ะ
ฮะ
ชอบมากเลย
หายไปไหนมา
อ๋อ เพลิดเพลิน สวยงามมากเลยค่ะ เพลิดเพลิน สวยจริง
เออ
ๆ ในฝันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมกันแล้วนะครับ นะครับ ห้องก็ประมาณนี้ เดี๋ยวโจจะเตรียมตัวนะครับ เดี๋ยวแพ็คกระเป๋าเป้ไป แล้วก็ออกไปเที่ยวข้างนอกกัน เดี๋ยวพาไปชมเมืองครับ นี่นะครับ เราอยู่ที่ เอ่อสตอกโฮล์มแล้ว เวลาที่คนเนี่ยเอ่ออยากจะข้ามถนนใช่ไหมครับ แล้วถ้าเขามีทางม้าลายเนี่ยเขาข้ามในทางม้าลายแต่ไม่มีไฟแดงเนี่ย คนคนเนี่ยจะสามารถข้ามได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเอ่อ <laughs> ไม่ไม่ต้องรอให้รถหยุดหรือว่าอะไร เพราะว่า ในเวลาที่เราข้ามเนี่ยรถเขาก็จะหยุดให้อัตโนมัติเลยนะครับ แม่เมื่อกี้จะบอกว่าอะไรนะ
บอกว่าผู้คนที่นี่อ่ะดูแบบว่าดูดีมีมาตรฐานแล้วก็แต่งตัวอะไรก็ ดูแบบดูดีหมดเลยอ่ะ
เอ่อ อ่าได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ตก อยู่ที่ราคา หกสิบ โครนต่ออัน สองอันก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หก สาม แปด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่ออันนะฮะ เรามากินกันดีกว่าว่าจะอร่อยไหมอ่ะคุณแม่ อร่อยดีครับ
อืมอร่อยอร่อยมากค่ะ แพงแต่อร่อย
<laughs>
คุ้มค่า อย่างดูสินกอ่ะไปยืนอยู่บนหัวรูปปั้นน่ะลูก
ไหนแม่
เออดูดิ
เอ้า <laughs> เป็นคนตลกนะแม่ นี่ไม่บอกเลยนะ ขอใหม่รอบนึง ขอหน่อยครับ คำคมวันนี้ก็คือ
เออบนท่ามกลางอาหารที่แสนแพงไอไอศครีมหนึ่งคนร้อยแปดสิบบาท เราก็ยังมีความโชคดีที่มีน้ำดื่มฟรีนะคะ
ทำไมน้ำหนุนฟรี เป็นน้ำฟรีนะฮะ ที่แม่ผมกินอยู่ ดื่มอยู่น้ำฟรี คือจะบอกว่า
อร่อยมากเลยค่ะ
จะบอกว่าไม่ใช่แค่สำหรับคนนะฮะ แต่มันสำหรับมีสำหรับสำหรับสำหรับหมาด้วย เดี๋ยวให้ดูตรงไหน
ค่ะ
ตรงนี้นะครับ คนน่ะดื่มตรงนี้ แต่หมากินตรงนี้ต่อ ดีมากเลย ถือว่า create ดีถือว่า create ดีอยู่
อ่ะเนี่ยลูกเสื้อ ซื้อไหมลูก
ซื้อผมเหรอ
ซื้อเองสิ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ City Hall แล้วนะครับ นี่ แต่จริงๆแล้วมันสวยกว่านี้นะ แต่มันซ่อมอ่ะ <laughs> ที่นี้เนี่ย ถือว่าเป็นที่สำคัญที่หนึ่งเลยนะครับ เป็นที่แลนด์มาร์คของเมืองสตอกโฮล์มเลย เพราะว่าทุกๆปีเนี่ยรางวัลโนเบลเนี่ยจะถูกจัดมอบในที่ที่แห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ที่สำคัญอย่างหนึ่งของเมืองสตอกโฮล์มเลย แล้วก็จากตรงนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นได้นะว่าแบบข้างหลังอะวิวอะจะสวยมาก จริงๆเนี่ยจริงๆวิวเนี่ยสวยกว่านี้อีกนะ แต่แบบพอดูจากในกล้องเนี่ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้ามาอยู่อยู่ตรงเนี้ยแล้วมองอ่ะคือมันสวยจริงๆครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญอีกที่หนึ่งก็คือ หอคอยเอ่อเรียกว่าเอ่อ City City Hall Tower นะ คือข้างบนเนี่ย City Hall Tower นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า Tower นี้หรือเปล่า แต่เดี๋ยวผมแต่มันอยู่แถวนี้แหละ เป็น Tower ที่สามารถขึ้นไปแล้ว จะสามารถชมเห็นเมืองของสตอกโฮล์มได้เลยนะครับ เหมือนกับว่าดูวิวจากด้านบนอ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ไปกัน โอ้ยไม่ถึงอีก นี่นะครับ ขึ้น ขึ้นบันไดมาหลายขั้นมากเลย กว่ายังไม่ถึงหอคอยตอนนี้ ไม่รู้ว่าสูงเท่าไหร่นะครับ ต้องเดินไปอีก
เลอะเลยอ่ะ
สักแป๊บหนึ่งแหละผมว่ากว่าจะถึง แม่บอกไม่ไหว ต้องพัก เป็นไงแม่เหนื่อยไหม
โอ้ยเหนื่อยมาก ไม่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ
อะไรนะแม่
ไม่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ
<laughs>
เหมาะสำหรับเด็กๆ
เอานะครับ ตอนนี้ก็ได้ถึงแล้วนะครับ จากการปีนป่ายมาหลายขั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวว่า วิวจะคุ้มกับการที่เราเดินมาหลายขั้นหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ แล้วยังไง เดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบาย